สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรและออสลิส ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้า ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ครับ ไปสรุปราคากันก่อนนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยมีการประกาศทั้งหมด 5 ครั้ง ครั้งสุดท้ายประมาณสักบ่าย 3 โมงครึ่งแท่ง 96.5% ปิดที่ 27,800 นะครับสำหรับราคาขายออก ส่วนราคารับซื้อคืน 27,700 ครับ รูปพรรณ 96.5% ขายออกปิดที่ 28,300 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 27,000 นะครับ197 บาทครับคุณผู้ชมนะ ในขณะที่ถ้ามาดูราคาย้อนหลังเนี่ยผมเทียบ วันจันทร์ให้ดูเลยตั้งแต่วันจันทร์เนี่ย แท่งเนี่ย 27,200 รูปพรรณ 27,700 มาปิดกันที่ 27,800 กับ 28,300 นี่ก็คือบวกมา 600 แล้วครับก็คือบวกมาตลอดทางนั่นแหละ 300 400 500 เราก็เห็นนะ ซึ่งทองโลกจริงๆมันมีย่อลงขึ้นไป 1,800 กว่าๆก่อนแล้วลงมา 1,800 นะครับแล้วก็ขึ้นไปต่อเนี่ย ที่จะสื่อให้เห็นก็คือค่าเงินบาทครับ31 32 16เนี่ย3กลายเป็น32 32 บาท 46เนี่ย30 สตางค์ครับที่ปรับตัวอ่อนค่ามามันก็เป็นอานิสงส์ที่ทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงด้วยอันนี้ก็ต้องดูกันไปเป็นลำดับไป ทองโลกที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าพูดในมุมของ SPDR เนี่ยมันค่อนข้างคอนทราสต์นะเราย้อนแย้งสักหน่อย ถามว่าทำไมคือเขามีขายอยู่นะไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไรเน็ตแล้วนะครับ ตอนนี้ 1,040.19 ตันเมื่อคืนขายเล็กน้อยนะฮะ เกือบประมาณสัก 0.3 ตันอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าดูในเนื้อผ้าแล้วเมื่อวานเนี่ยวันสองวันเนี้ยผมเห็นการไหลเข้าไปสู่ที่ตลาดพันธบัตรมากกว่าในเรื่องของเงินทุนเคลื่อนย้ายครับทองมันขึ้นก็จริงแต่ขึ้นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเขาก็พยายามที่จะไปไล่ราคาในส่วนของพันธบัตรกันก่อน ภาพของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันชัดๆเลยแต่ว่าตลาดเวลาเราดูข่าวดู ไม่ได้ดูราคาเนี่ยตลาดหุ้นยังดีทองคำก็ไปต่ออะไรทำนองนี้ซึ่งมันสวนทางกันคุณผู้ชมนะซึ่งเราต้องเข้าไปแงะไปแคะดูกันเรื่อยๆไปนะ มาดูที่ค่าเงินบาทวันนี้ก็มีอะไรที่มีประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อเพราะถามว่าทำไม ของทองโลกไอ้ของโลก 92.8 ของ US ดอลลาร์เนี่ยเขาปรับตัว ลงมาเห็นไหมไม่ได้ผ่านไป ก็ ค่าเงินสหรัฐอ่อนค่าค่าเงินไทยนิ่งครับ แต่จริงๆอ่อนค่าค่าเงินไทยควรจะแข็งด้วยถูกไหมไม่แข็งครับรอดูตลาดเช้าหน่อยประมาณสัก 8 โมงอาจจะแข็งลงมาบ้างไหมแต่ต้องปรับกรอบก่อนนะ ตอนนี้32บาท40สตางค์นะครับแล้วก็32บาท60สตางค์นี่คือกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับวันนี้ของค่าเงินบาทในประเทศครับ อันนี้เรามาต่อกันด้วย เนื้อหาสาระของ ข่าวเศรษฐกิจกันบ้างเนี่ยตัวโตๆเลยครับ Treasury Yield เนี่ยเอาตัวนี้ก่อนเลยนะลงมาถึง 1.25 แล้วนะครับ Concern about นะครับตัว economic growth คืออะไร คือเมื่อวานที่คุยกันว่าสายพันธุ์ใหม่เดลต้าเข้ามามันชักจะมีประเด็นละวัคซีนเนี่ยชักจะเอาไม่อยู่วัคซีนอาจจะต้องอัปเกรดกัน หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องฉีดเข็ม3เข็ม4เข็ม5กันตามมา ซึ่งจริงๆมันสวนทางกับข่าวพาดหัวของตลาดหุ้นนะยุโรปลงมาแล้วเมื่อวานตั้งแต่ตอนค่ำใช่ไหมตลาดหุ้นสหรัฐลงมาถึง500กว่าจุด แต่พาดหัวข่าวค่อนข้างจะเลี้ยงตลาดหุ้นพอสมควรว่าตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วนิ่งๆแล้วนะหลังจากที่เกิดการขายออกคือมีแรงซื้อกลับอันนี้จริงฮะ แต่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับ เขาชี้ให้เห็นแล้วนะข่าวมันก็ออกแล้วนะว่าวัคซีนหรือสายพันธุ์เดลต้าใหม่อาจจะมีผลกระทบ ในเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นไปต่อคิดกลับดีๆแสดงว่าตลาดหุ้นจะตำตัวงอแงถ้าเป็นของสหรัฐเนี่ยก็คือเรียกร้อง QE อย่าไปลดเลยนะ ไม่เอา พอไม่ลดแบบนี้หุ้นขึ้นทองขึ้นและสินทรัพย์อย่างพวกคริปโตเคอเรนซีที่มันขึ้นมาจากภาพเงินเฟ้อเนี่ยโดยไอเดียในการลงทุนเนี่ย มันก็จะปรับตัวขึ้นต่อได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ยังใช่ไหมมันแค่เป็นเรื่องที่เรามองกันในอนาคตเพราะเมื่อคืนตลาดคริปโตเคอเรนซีลงระเนระนาดเหมือนกันคุณผู้ชมนะลงมาเกือบ 2,000 เหรียญเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย global market slide ตัวนี้ก็คือว่า มีการโยกเงินออกแล้วก็มีการขายแต่โดยภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีถ้าอัปเดตให้คุณผู้ชมที่อยู่ในช่องทองดูนะครับ เขาจะ sideway แบบประมาณนี้มาเป็นเดือนแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องปกติของทองถูกไหมฮะ sideway กัน 3-4 ปี 5 ปีก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่ลงมาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเดือนแล้วของตลาดฝั่งคริปโตเคอเรนซีก็ยังหาทางออกที่ชัดเจนไม่ได้ ถามว่าทำไมภาพเงินเฟ้อมันมีนั่นแหละแต่เขากลัวการขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าได้ profit กันมาเยอะแล้วรอ take profit กันอยู่นะครับ ฝั่งของค่าเงินยุโรป 1.1843 ก็ปรับตัวขึ้นมาค่าเงินสหรัฐลงแบบนี้มันก็ดีกับทุกๆตลาดแถมมีสัญญาณที่จะ ปรับตัวขึ้นด้วยก็คือ bullish engulfing ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องการวิเคราะห์ กราฟราคากันหลังจากนี้ ตัวหลักคือทองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นยืนเหนือ 1,803 เหรียญคือเมื่อวานเนี่ยนะ มีลงมา 1,700 ต่ำกว่า 1,800 เหรียญก็มีแรงซื้อกลับทันทีซึ่งก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพูดกันตรงๆเลยว่ามันใช้มาประกอบดู ได้แต่มันยังไม่ลึกซึ้งพอ นะครับเพราะอย่างที่ข่าวของทองออกมามันก็เงียบ พอไปท้ายๆข่าวปั๊บเนี่ยตลาดไปแพลทินัมไปพวกพาลาเดียมแทนนะครับซึ่งจริงๆเนื้อหาสาระของเมื่อวานที่ทำให้ทองผันผวนจริงๆเขามองข้ามตัวเลขเนี่ย ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันประกาศออกมาไม่ได้ต่างอะไรกันมากนัก จริงๆแล้วเนี่ยเขามองไปถึงตรงนี้ด้วยซ้ำไปสำหรับบางโบรกนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า มันอาจจะเร่งให้ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแต่เขามองว่าเฮ้ยมันเป็นบวกกับทอง ถ้าไม่ผิดนะจริงๆมันขึ้นดอกเบี้ยมันต้องเป็นลบกับทองแต่ถ้าเขาพูดแบบนี้แล้วนักข่าวมาสื่อสารไม่ผิดนะครับ ผมว่ามันเป็นมุมที่ว่าเวลาขึ้นดอกเบี้ยแล้วตลาดหุ้นจะลงก่อน แล้วภาพของ safe haven จะปรากฏก็เลยมองแบบว่าอ่ะเดี๋ยวทั้งทองจะดอลลาร์กับดอลลาร์จะขึ้นไปพร้อมกันแต่หลังจากนั้นจะแยกทางกัน ก็อยู่ที่ว่าตัวไหนจะไปต่อโดยปกติจะเป็นดอลลาร์คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยทุกคนก็อยากจะถืออยากจะครองมันได้ดอกเบี้ยตามทฤษฎี ในการลงทุนของเขา และมันเท้าความมาถึงว่าตัว ธนาคารกลางอย่างไอตัวสมาชิกอ่ะ ที่ร่วมประชุมกันในรายงานการประชุมเมื่อวันที่ 15-16 มิถุนายนที่ผ่านมา มันมีเขาเรียกว่าเขาก็ยอมรับแล้วแหละว่าตอนนี้มันมีโอกาสที่จะ ลด QE เร็วขึ้น นั่นคือก้อนของข่าวทองฮะคุณผู้ชม ทีนี้ การลด QE เร็วขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม มันต้องสะท้อนว่าเหมือนไปตามวัคซีนเห็นไหมมีไฟเซอร์ออกมาพูดในเรื่องพวกนี้คือต้องสะท้อนออกมาว่าเศรษฐกิจโลกจะกลับมาก่อน แต่ถ้าเดลต้ามา แล้วต้องล็อกดาวน์กันหรือไม่ล็อกก็ได้แต่กิจกรรมการค้าการขายมันเกิดการชะลอตัว หุ้นก็บอกว่าอย่าลด QE แค่นั้นเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองอย่างน้อยที่สุดมันก็ดีอยู่ก็ต้องตามดูไม่ใช่ตัวเลขเศรษฐกิจละ ความคืบหน้าเกี่ยวกับตัววัคซีนหรือรายงานเกี่ยวกับการจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นหลักเลยคุณผู้ชม มันสะท้อนออกมาว่าเศรษฐกิจของโลกเลยนะจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ คราวนี้มาดูในฝั่งของตลาดคริปโตเคอเรนซีบ้างก็เอามาอัปเดตสักนิดนึงนะในช่องทองเพราะว่ามันอยู่ในช่องของ traditional market นะครับหลักๆเมื่อคืนเขาก็ชี้กันหมดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพของไวรัสโควิด -19 ที่กลับมาแพร่ระบาดใหม่ตอนนี้ นักลงทุนเนี่ย move นะครับไปคือขาย Bitcoin เมื่อคืนที่ลงมาเนี่ยที่แบบว่าเยอะๆกันเนี่ย ไปแบบชัดเจนตรงตัวเลยครับว่าไป สินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงน้อยกว่า safe asset safe haven ก็มีแต่ทองกับดอลลาร์คุณผู้ชม อย่างเช่น Treasury มันก็ตรงตัวข่าวก็ออกมารับเรียบร้อยสำหรับในเช้าวันนี้ นะครับแล้วก็มีประเด็นเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ของทางฝั่งสหรัฐเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม นะครับเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายหรือข้อกฎระเบียบต่างๆเนี่ยนำโดยคุณอลิซาเบธวอลเลนคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ทำคุณเจเน็ตเยเลนเสียผู้เสียคนมาแล้วนะในเรื่องการตรวจสอบบริษัทต่างๆเนี่ยที่มีความเสี่ยงเนี่ยแล้วปล่อยให้นักลงทุนไปลงทุนเนี่ย นะครับ ก็ส่งจดหมายไป ที่น่าจะเป็น CEO นั่นแหละเนี่ยครับ chairman คุณเกรนะครับเกลนสเลอร์แล้วกันนะครับว่า จะมีมาตรการควบคุมอะไรยังไงเพราะตอนนี้สินทรัพย์ตัวนี้มันมีความผันผวนสูงนะ ซึ่งในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเอาเนื้อหาสาระสำหรับคนที่ลงทุนหน่อยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ย แนวรับที่เขาปรับตัวลงมาตอนนี้เขาก็ยังมองที่ 35,000 เหรียญนะของทางฝั่ง Bitcoin เนี่ยซึ่งก็บอกว่าเมื่อคืนที่เกิดขายลงมาก่อนเนี่ยเป็นทางฝั่งเอเชียที่ขายครับแต่ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยรับซื้อ ฝั่งสหรัฐรับซื้อสวยังบอกว่ากฎข้อระเบียบยังต้องเคร่งครัดกันอยู่เลยแล้วมีความผันผวนสูงกลต.จะเอายังไง คือ ฝ่ายกฎหมายก็ห้ามไปห้ามไปอ่ะ regulator ก็ห้ามไปห้ามไปอ่ะแต่ฝั่งคนลงทุนก็ซื้อไปซื้อไปเนี่ยมาซื้อกลับที่ตรงนี้นะครับเพราะการโยกเงินในส่วนของการขายออกของเจ้าตัว Bitcoin ถ้าเป็นฝั่งเอเชียก็จะเป็นแสดงว่าฝั่งเอเชียเองอ่ะ ที่เข้าไปในตลาด Treasury ด้วยส่วนหนึ่งคุณผู้ชมนะครับนั่นคือในภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีในเช้าวันนี้ครับ คราวนี้ข้ามมาดูกันทางฝั่งของเจ้าตัวคิดโก้กันบ้างเนี่ยก็มีข่าวที่น่าสนใจตัวนี้ 40% นะครับคนที่ไม่ลงทุนเนี่ยมันมีอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันเขาบอกว่า ในอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยนะ 40% ของนักลงทุนที่ไม่เคยลงทุนทองคำมาก่อนเนี่ยจะเข้าสู่ นะในตลาดทองมันพูดเหมือนพาดหัวดีๆแต่ต้องอ่านดีๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขาก็ไปสำรวจแบบสอบถามนั่นแหละ ก็มีรายงานออกมาว่าคนที่ไม่เคยลงทุนใน100คน มีแผนที่จะลงทุนในทอง40คนแต่เห็นไหมครับ asset allocate หลังจากนี้เราจะได้เจอคำนี้ตลอดนะ allocate นะครับคือ asset allocate คืออาจจะมีการกระจายมาลงทุนในทองเนี่ย 4% มันมีสินค้าอย่างอื่นมากมายในบ้านเขาในต่างประเทศที่ให้ลงทุนกัน ตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรตลาดค่าเงินตลาดตัวสินค้าต่างๆล่วงหน้านี่เยอะแยะมากมายนะ หมูยังเอามาเทรดกันเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่เอามาลงทุนเพราะอะไรต้องไปหาเนื้อให้เจอไม่ได้มีอะไรหรอกครับคุณผู้ชมอย่างเดียวก็คือตัวภาพของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับที่เป็นจุดคิดนะครับกระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยต้องมาปรับพอร์ตปรับการลงทุนกันต่อถ้าไม่มีเงินเฟ้อล่ะเขาก็กลับออกนั่นคือเหตุและผลง่ายๆในส่วนของข่าวนะครับนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาถึง40คนเลยเหรอแมนต้องไล่ราคาการเปล่าครับจำนวนก็ไม่ได้เยอะในพอร์ตที่เขาจะมาเก็บไว้เห็นไหมครับก็เน้นน้ำหนักการลงทุนเป็นสินทรัพย์ที่มันกำลังขึ้นตัวอื่นๆอีกมากยังมีอยู่คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ตัวที่เราจะมาจับกันต่อ ก็เป็นเรื่องของตลาดแล้วเมื่อคืนส่วนต่างราคาเป็นยังไงเห็นไหมลงมาท้ายๆตลาดดึงขึ้นตลาดดาวโจนส์แต่ลงมาแท่งลึกเลย ตัว NASDAQ เหมือนปิดบวกนะแต่จริงๆแท่งก่อนวันก่อนหน้า ขึ้นไปก่อนและลงแล้วจริงๆเมื่อคืนคือลงมาปั๊บแล้วดึงซื้อขึ้นมันคือเปิดต่ำแล้วปิดขึ้นแบบนี้มันเลยได้แท่งสีเขียว S&P ยิ่งชัดเลยครับลงมาต่ำๆแล้วดึงขึ้นแต่หมดแรงฮะเป็นการซื้อเพื่อถ้าเป็นอย่างเงี้ยเล่นเก็งกำไรระยะสั้นหรือเปล่า เนื่องจากถ้าเรามาดูในกราฟ week คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆอ่ะ เขาทำจุดสูงสุดใหม่แล้วแหละแต่แท่งนี้ถ้าสมมติอาทิตย์นี้ปิดลงต่ำๆเนี่ย momentum indicator ที่ร่ำจะทะลุต่อมันทะลุไม่ได้คุณผู้ชมเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเองมันจะเป็นสัญญาณการกลับตัวของตลาดหุ้นเลยแหละ แต่ต้องเฝ้าดูต่อนะคือกราฟ week ครับมันใช้เวลาในการเกิดต้องดูต่อว่าถ้าสถานการณ์ของ ตัวมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆกลับมาเศรษฐกิจย่ำแย่ QE ไม่ลดเนี่ยมันก็ขึ้นต่อไปได้เพราะธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเป็นคนช่วยไงในเรื่องนโยบายการเงินแต่ทองหรือสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยที่ hedge เงินเฟ้อไว้เนี่ยก็พิมพ์เงินออกมาไม่สำรองทองพวกนี้มันก็จะขึ้นตามไปด้วยนะเราก็ได้เห็นภาพนี้ต่อ นะครับ คราวนี้เมื่อคืนไหลไปที่ไหนจริงๆแล้วในตลาดหุ้นบอกว่ากลับมาได้ไม่กลับมาหรอกครับคุณผู้ชมในช่วงเมื่อคืนนะไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นะคือที่มันไหลกันไปเนี่ย คือตลาดพันธบัตรและที่เราเห็นว่าค่าเงินสหรัฐอ่อนในช่วงเช้าๆเนี่ยเพราะว่ามีแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมาเห็นไหม พอขายปั๊บดอกเบี้ยก็ดึงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นกลไกที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกันอยู่แล้วเงินอยู่ที่นี่ครับตลาดพันธบัตรชัดๆแล้วข่าวก็ออกแล้วรับกันแล้วทุกคนมาดูแล้วตอนนี้ไฟมันส่องแล้วไง นะครับ แล้วตลาดอื่นๆล่ะมีด้วยไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ นี่คืออะไรอย่างที่บอกนะ ข่าวจากฝั่งคิดโก้บอกว่านักลงทุนจะมาซื้อทองแค่ 4% ทำไมน้อยจังมันมีทางเลือกการลงทุนเยอะแยะเนี่ยอย่างตัวต้นปีที่ผ่านมาพอภาพเงินเฟ้อปรากฏใช่ไหมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคมันขึ้นสูงขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยลีนฮอกหมูแพงขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม หมูล่วงหน้านี่หมูล่วงหน้านะครับไม่ใช่ขายหมูล่วงหน้านะ หมูล่วงหน้าจาก40เหรียญต่ำๆอยู่เนี่ยนะครับ2เท่าคือ80 3เท่าคือ160เนี่ยสมมุติถ้าเทียบราคาบิตคอยน์ล้านไป2ล้านถูกไหมแล้วก็อาจจะถึง3ล้านเนี่ยนะคุณผู้ชม soybean ใช้เลี้ยงหมูแล้วก็ใช้บริโภค soybean meal นั่นคือกากถั่วเหลืองมาเลี้ยงหมูได้อีกคุณผู้ชมนะครับวันนั้นเองเนี่ยก็แพงเหมือนกันแต่แพงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยของมันแพงขึ้นเห็นไหมเฟ้อไง แล้วจากเท่าไหร่จาก900มาเท่าไหร่ 1,800 เนี่ย2เท่าตลอดเลย เพราะนั้นเฟ้อมันมีเงินเฟ้อมันปรากฏเพราะนั้นไม่ใช่ที่ทองอย่างเดียวที่เหตุเงินเฟ้อสินค้าราคาสินค้าที่มันแพงๆเขาก็ไปลงทุนกัน แล้วมันไม่ใช่แบบต้องรออยู่สินค้าเดียวเห็นไหม sideway sideway เนี่ยก็ได้เรียนรู้กันต่อ ภาพตลาดที่ sideway sideway พอ breakout ออกอ่ะ รู้เสมอไม่จำเป็นต้องจับ pattern ให้มันลงตัวพอดีแต่รู้ว่าอะไรจะมา ถ้ารู้ว่าเงินเฟ้อของก็จะแพงขึ้นนะพวกสินค้าการเกษตรสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปอย่าง commodity มันก็แพงขึ้นได้ เราอาจจะโดนการตลาดที่ทำให้เราสับสนนะบางทีอันนี้นอกเรื่องนะ ก็ไม่ราคาสินค้าที่เขาขายก็เท่าเดิมปริมาณครับที่ลดลง อันนี้ logic กลไกของ magic การตลาดเนี่ย ข้าวไปดูก๋วยเตี๋ยวเรือ 5 บาทเท่าเดิมนั่นแหละ10 ปีที่แล้วก็5 บาทแต่5 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือ10 ปีก่อนหน้ากับตอนเนี้ยมัน5 บาทไม่ใช่ไม่ได้แล้วมัน10 บาทใช่ไหม10 บาทสัก 2-3 ปี5 ปีที่ผ่านมา ปริมาณจะลดลงคุณผู้ชมคุณฟังนั่นเป็นเรื่องของกลยุทธ์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ คราวนี้ต่อมาคืออะไรถ้าสมมุติภาพรวมทั้งหมดตอนนี้ safe haven ละข่าวเมื่อสักครู่ของทางฝั่ง CNBC เขียนดี เพราะบิตคอยน์เจอขายเอเชียขายสหรัฐรับซื้อเลยไม่ลงมากนะตลาดหุ้นสหรัฐเองมีแรงขายแล้วก็มีบางกลุ่มบางก้อนไปรับแต่เป็นการเล่นสั้นได้ผมมองไปด้วย ตัวที่พร้อมที่สุดเนี่ยทองนะตอนนี้ค่าเงินสหรัฐเป็นไงพร้อมด้วยเพราะตลาดพันธบัตรมีแรงซื้อกลับเข้ามาเห็นไหมฟากเนี้ยคือฟาก safe haven ภาค safe haven อย่างเงี้ยแสดงว่าผู้จัดการกองทุนพวก hedge fund พวกที่รู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันกลัวเรื่องวัคซีนกัน กลัวเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่กันชัดๆจะๆตรงตัวแล้วครับน้ำหนักเป็นอย่างนี้ถ้าวัคซีนมันมีผลมาแบบถ้าการแพร่ระบาดมันมีผลมากไปกว่านี้กระทบมากไปกว่านี้เกี่ยวกับการที่เศรษฐกิจโลกนะ กำลังจะฟื้นมานะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แน่นอนคุณผู้ชมเราก็จะคิดต่อหุ้นลงไม่ลง <laughs> QE จะไม่ลดก่อนเนี่ยคือหัวใจของตัวนี้ครับดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นคุณผู้ชม dot plot จะทำงานพลาดทันทีที่เขาคุยกัน ที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐคุยกันเนี่ยผมระวังเหลือเกินจะใครอย่าไปดราม่าอะไรผมไม่เคยดราม่าใครที่พูดไม่พูดนะ ผมสื่อถึงข่าวอย่างเดียวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเห็นไหมฮะพอเอาข้อมูลมากองตรงหน้าแล้วบางทีมันต้องสกัดออกมาอีกว่าเนื้อหาสาระของข่าวของรายงานที่เขานำเสนอมันเป็นยังไง และตัวที่ เบื้องลึกเบื้องหลังที่ง่ายที่สุดกับชีวิตทุกคนคือค่าเงินถูกไหมตอนนี้เพราะมันจับง่ายที่สุดอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ชัดแล้ว bullish engulfing divergence มาของค่าเงินยูโรแบบนี้โลกสงบครับขอให้ไปต่อ นะอย่าให้เป็น false signal เลยนะขึ้นไปต่อเถอะนะเพราะถ้าไม่เป็น false signal ยูโรแข็งค่าค่าเงินสหรัฐจะอ่อนค่าทันทีนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนตัวนี้ผมก็มองแบบนี้ยูโรผมก็มองว่าแข็งค่าตามสัญญาณครับเพราะ ถ้ายูโรแข็งค่าตามสัญญาณที่เขาจะกลับตัวขึ้นก่อนนะครับนะเป็นรูปนี้ถูกไหมค่าเงินของทางฝั่งสหรัฐนะฮะ ก็จะปรับตัวอ่อนค่านะคือเหตุที่เขาแย้งกันก็คือเป็นตัว bucket currency ที่มันยังไงอ่ะคือมัน hedge กันนะครับ 92.8 เรื่องเดิมคุณผู้ชมคุณฟังไม่ว่าจะอยู่ตลาดไหนครับหุ้นทอง น้ำมันตลาดซื้อขายหมูล่วงหน้านะครับฟังชื่อไม่ค่อยดีจริงๆ <laughs> ตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้ามันอยู่ที่ค่าเงินสหรัฐครับคุณผู้ชมมันจะไหลเข้าไหลออกเห็นไหมพอมีภาพตลาดเนื้อหมูล่วงหน้าซอยบีนพวกนี้พอมีข่าวที่จะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่มันลงหมดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นตัว 92.8 จะเป็นหัวใจที่จะทำให้โลกสงบสุขหรือไม่สงบสุขถ้าสงบสุขมี divergence แล้วนี่ไม่ใช่ไม่มีเหมือนกับยูโรเห็นไหมสัญญาณการกลับตัวลงจะเลี้ยงต่อไหม นะครับจะเลี้ยงต่อไหมถ้าเลี้ยงต่อไม่ไหวร่วงมาแบบนี้คุณผู้ชมก็จะได้แบบว่าเนี่ยที่เขาต้องการให้ขึ้นไปก่อนจากชุดนี้มาเนี่ยผมว่าให้เขาเลี้ยงตัวแบบเขามองว่าให้เลี้ยงตัวแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าที่ลงมาเลยพรวดเนี่ย88 84 หลุดแล้วยาวเลยคุณผู้ชมค่าเงินสหรัฐจะไม่มีใครถือเอานั่นคือในความหมายของเขาและยิ่งเขาต้องการที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอก3และระลอก4มาเงินที่ได้ถ้าไม่ได้จากการจัดเก็บภาษีทั้งหมดหรือว่าไม่ได้แบบว่ามีเงินที่แบบไม่ได้มาอย่างถูกลักษณะของทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยคือไม่พิมพ์กันออกมาเนี่ยมันไม่ครบใช่ไหมมันไม่ครบมันต้องพิมพ์มาพิมพ์ไม่สำรองทองเนี่ยไม่สำรองทองมันจะเฟ้อ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแบบนี้โลกสงบคือ 92.8 อย่าทะลุเด็ดขาดถ้าทะลุแล้วยุ่ง เงินมันจะเรียกร้องเงินไปลงทุนตรงนั้นหมดนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของทองเองอย่างที่เราได้เห็นเนี่ย ตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ไม่ได้ใช้อะไรเลยเส้นค่าเฉลี่ยครับยังไม่ break out ออกเห็นไหมครับ คือผมอะมองเหมือนเดิมนะครับผมมองขึ้นแต่ผมก็มีโอกาสว่าเขาอาจจะย่อลงมาเพื่อเอาของ มันมีบางคนบางกลุ่มบางก้อนนั่นแหละเนื่องจากในราย4ชั่วโมงคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยชักจะมีกำลังที่มันหดหายลงไป อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสัญญาณตัวเนี้ย คือถ้ามันผมพูดผิดคือมันจะขึ้นแรงมากเลย นะคือถ้าผมพูดผิดมันลงสิ <laughs> นะครับผมมองขึ้นแต่ลักษณะการขึ้นมันเป็นแบบไหนเนี่ยมันขึ้นแบบนี้ไหมกับแบบนี้ผมมองว่าขึ้นแบบนี้อ่อนตัวลงมาค่อยเข้าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะเป็นระยะคือถ้าสมมุติว่ามันขึ้นแบบแรง นะครับมันขึ้นแบบแรงมันต้องแบบว่าเราก็มีวิธีการว่าแถวแถวตัวตรงเนี้ยเขาจะขายกันประมาณ 1,830 คุณผู้ชมนะอ่อนตัวลงมาเข้ามาเข้าสัก 1,815 1,820 ใช้เส้นค่าเฉลี่ยตรงเนี้ย resistance become support แล้วเข้านั่นคือคนที่รออยู่ ซึ่งถ้าดีไปมากกว่านั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะง่ายกับทุกคนคือลงมาลึกๆใกล้จุดตัดขาดทุน 1,770 1,780 แล้วใช้ 1,760 1,750 นะครับตัวนี้สำหรับเทรดเดอร์เป็นจุดตัดขาดทุนถูกไหมนี่คือสิ่งที่เราคุยกันมาโดยตลอดเช่นเดียวกันกับราคาไทยนะคุณผู้ชมคือ trigger fund มันเข้าแล้ว แต่ลักษณะการเข้าของ trigger fund เนี่ย หลายๆกองเข้าไปมันขึ้นแรงมากแล้วมันจะมีบางกองที่เล่นสั้นหรือบางคนเล่นสั้นไม่ใช่ trigger fund ก็ได้เป็นคนที่แบบว่าพอแล้วกำไรเนี่ยให้เขาย่อลงมา เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าจุดนี้ยังไม่ต้องรีบคุณอาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวลงมาคุณเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวใช่ไหมมันมีย่อได้เห็นไหมการขึ้นการขึ้นการขึ้นเนี่ยมันมีรอบของมันเป็นย่ออย่างเงี้ยพอย่อแล้วใช้ trend line มารับหรือเส้นค่าเฉลี่ยมารับตามจุดแนวรับสำคัญก็ได้คือไม่ต้องรีบสำหรับคนที่ตกรถไปแล้ว การเข้าตรงนี้คุณต้นทุนคุณสูง Momentum Indicator ก็ชี้มาว่าสูงเห็นไหมครับโรย่อสำหรับคนที่เล่นกลางเล่นยาว ส่วนคนเล่นสั้น ก็จะได้ภาพนี้มาก็คือลงไม่ขึ้นไม่ยอมลงให้เลยนะครับอย่างน้อยที่สุดต้นทุนที่ก่อนหน้านี้ที่ติดดอยกันอยู่ถือต่อได้ดอยที่มากกว่านี้ก็ถือต่อได้ครับ 29,000 30,000 ก็ยังพอมีหวังแล้วแหละถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้อยู่ถูกไหม วันจุดสำหรับสั้นถ้าย่อลงมาเป็นยังไงก็ต้องวัดกันที่ทองโลกเหมือนกันเนี่ยค่าเงินสหรัฐอาจจะขึ้นไปทดสอบใหม่แถว 92.8 มันผลักให้ทองโลกนะครับโดยกลไกเนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาต่ำกว่า 1,800 เห็นไหมพอต่ำกว่า 1,800 บาทมีช่วงจังหวะที่อ่อนให้แข็งให้สักหน่อยนะก็จะเป็น 27,400 นะครับที่ต่ำกว่านั้นหรือจุดเนี้ยประมาณสัก 27,150 บวกลบแบบเนี้ยคือจุดที่มีโอกาสที่จะเข้านั่นคือสั้นหรือระยะกลางระยะยาวที่มารับตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องไม่ลืมโดยเงื่อนไขคือ 92.8 เนี่ยอย่าทะลุไปไหนนะ อย่าทะลุไป 94.65 แบบนี้ยุ่งเลยครับคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงทองโลกถึงมีต้องใครที่แบบว่าเข้าสปอตไว้เนี่ย ถึงต้องบอกว่า ถ้าเขาแข็งไปถึงขนาดนี้นะ มันมีโอกาสที่จะต้องตัดขาดทุนก่อนและลงมาถึง 1,690 นะครับสำหรับทองเนี่ย ที่อาจจะต้องพิจารณาซื้อใหม่นะครับนั่นคือในส่วนของ spot ใช่ไหมแต่ทองแท่งมันไม่ขายไม่ขาดทุนสมมุติว่าถึงจุดนี้แล้วเราจะพิจารณาอีกทีว่าตัวทองโลกเห็นไหมครับเขา 92.8 เขาทะลุหรือเปล่าถ้าเขาทะลุคุณไม่ต้องซื้อครับรอลึกๆเลย 1,740 หรือ 1,690 ที่ราคาประมาณสัก 26,400 ไหม หรือรีไปมากกว่านั้นคือ 25,400 คือนั่นคือแบบ worst case ที่ลงมานั่นคือพูดผิดผมพูดผิดแล้วแผน B ปรากฏคุณผู้ชมแต่ผมมองขึ้นเหมือนเดิมมองขึ้นคือจุดตรงนี้เป็นจุดซื้อสำหรับคนเล่นรอบเล่นสั้นเห็นไหมครับ 27,400 วันตัวให้ต่ำกว่านี้หน่อยนะ 27,200 27,150 นะครับเมื่อค่าเงินสหรัฐที่ทะลุขึ้นไปแล้วไม่ทะลุ 92.8 และราคาทองต่างประเทศก็คงจะไม่อยากจะให้หลุด 1,750 แบบนี้ checklist แบบนี้โอเคนั่นค่ะคือคนเล่นสั้นเข้าด้วยวิธีการนี้ และถ้ากรณีแบบเซอร์ไพรส์ตลาดขึ้นแรงถูกไหม ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าสักประมาณสักเป็นภาพอย่างนี้ของทองไทย การขึ้นไป 28,500 สมมุตินะครับนะอาการอ่อนตัวลงมาแบบนี้มันก็จะเป็นทองโลกที่เขา break out เส้นค่าเฉลี่ยประมาณ 1,813 ของเขาไงแล้วไปถึง 1,830 นะครับพอเขาต้องใช้วิธีของเส้นนี้พอเขาอ่อนตัวลงมาแบบนี้ราคาทองไทยก็สักประมาณสัก 28,000 หลังจากนี้หรือ 28,200 แล้วก็จะให้วิธีการไล่ราคาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าตลาดเป็นยังไงแต่สิ่งที่ผมมองคือมันมี divergence ไงผมนึกให้น้ำหนักการย่อจากสัญญาณการกลับตัวขึ้นนั่นแหละแต่ในกรอบเวลาสั้นๆ4ชั่วโมงมีการย่อเลยให้น้ำหนักมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่ย่อแล้วซื้อครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่คือเนื้อหาสาระและก็กลยุทธ์ในการลงทุนในเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆบ่ายๆนะช่วงเย็นช่วงค่ำดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลากันไปก่อนสวัสดีครับ